ตอนนี้เจ้าของรถเป็นไงครับมีความรู้สึกเป็นไง
ดีใจมากเลยครับ เหมือนได้รถใหม่ครับผม ผมว่าน่าจะขี่ดีมากเลยครับ แล้วก็เวลาจะประหยัดน้ำมันขึ้น
อืมแน่นอน
ว่าเครื่องนิ่งเลย แต่ก่อนมานี่
ของเดิมจะกินน้ำมันอย่างมากนี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวออกวิ่งทดสอบตอนนี้เราต้องเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไปช่วยปรับน้ำมันด้วยนะเอาเกียร์ออโต้ให้เติมสารเคลือบเกียร์ถ้าเงินพร้อมก็เติมนะป้องกันเกียร์ไว้ก่อนนะ
<laughs> นี่ เอา
อ่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันบนรถนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในช่วงที่ออกมาทดสอบภาคสนามครับผมสำหรับ Civic สาม Door นะฮะให้เราดูแลแก้ไขเรื่องเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบรวมไปถึงคาร์บูเรเตอร์ด้วยครับผมตอนนี้ออกมาทดสอบลองขับขี่โดยเจ้าของรถยนต์นะฮะ
มีอาการรถมีอาการสตาร์ทตอนเช้าไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าขี่ได้ก็ต้องเหยียบคันเร่งแช่ไว้ก็คือปล่อยเท้าไม่ได้เลยครับอันตรายมาก แต่พอผมมาแก้ไขก็คืออาจารย์ใหญ่จูนนิ่งนะครับ
ครับ
รู้สึกรู้สึกมันได้รถใหม่ครับตอนนี้ลื่นเลยครับ
อ่าก่อนเข้ามากำลังเข้ามามีความแตกต่างชัดเจนไหมครับ
มากครับ
อ่า
ก็คือ smooth มากเลยครับ
อัตราเร่งโอเค
เร่งเร่งเร่งมาเลยครับ
การเร่งเบาขึ้นไหม
ใช่ครับเบาขึ้น
เร่งเบาขึ้นนะ
ทุกอย่างเบาขึ้นเกียร์ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ
เกียร์เปลี่ยน
ครับพวงมาลัยก็รู้สึกว่าเบาขึ้น
อ่ะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงท่านที่สมาชิกที่ใช้เครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ
มีปัญหาเรื่องคาบูนี่ผมแนะนำเลยครับ อาจารย์ใหญ่ครับมาเลยครับอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
จบไหม
จบแน่นอนครับ
<laughs> จบแน่นอน